วันรุ่งขึ้นหลังจากฉันภัตตาหารเช้าเสร็จแล้ว ท่านพระครูจึงเดินทางไปเยี่ยมมารดาของเฒ่าแก่บัวเฮง ที่อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี นายบัวเฮง นำท่านเข้าไปในห้องมารดา ซึ่งมีลูกหลานห้อมล้อมอยู่เต็ม เห็นท่านมาพวกเขาพากันดีใจ ราวกับเทวดามาโปรด หลวงพ่อช่วยอีด้วยช่วยให้อีผูกกะลูกกะหลังหน่อยอีไม่ยอมผูกมาสามวังเลี้ยว ภรรยาของนายบัวเฮงบอกให้ท่านช่วย ก็อีจะไปอยู่แล้วจะให้อีพูดอะไรอีกล่ะ แล้วทำไมจะต้องพูดด้วย ท่านย้อนถาม ต้องพูดสิหลวงพ่อก็อียังไม่ไล่แบ่งสมบัติอียังไม่ไล่บอกว่าน่าจะยกให้ใครไล่จะยกให้ใคร เงินในธนาคารยกให้ใคร ลูกสะใภ้ของคนที่นอนแบบอยู่บนเตียงสาธยาย ท่านพระครูมองหน้าคนเจ็บก็รู้ว่ายังพอจะพูดได้ ท่านสามารถทำให้เขาพูดได้ จริงครับหลวงพ่อแม่ยังไม่ได้แบ่งสมบัติให้พวกเรา เกิดแก่ตายไปตอนนี้พวกพี่ๆน้องๆ คงวิวาทกันเพราะเรื่องสมบัติ ลูกชายคนรองซึ่งเป็นครูเห็นด้วยกับพี่สะใภ้ ผู้มาเยือนรู้สึกสลดใจแทนคนที่กำลังจะตายจึงพูดขึ้นว่า แหม อาตมานึกว่าพวกโยมห่วงคนเจ็บ ที่แท้ก็ห่วงสมบัตินี่เอง โธ่หลวงพ่อคะเรื่องเงินเรื่องทองมันไม่เข้าใครออกใครนะคะ ห่วงแม่พวกเราก็ห่วงแหละค่ะแต่ขณะเดียวกันเราก็ห่วงตัวเองด้วยถ้าแม่ตายหนูคงเดือดร้อนกว่าเพื่อนเพราะยังไม่ได้ทำงานเรียนก็ยังไม่จบ ลูกสาวคนสุดท้องพูดขึ้น พวกหลานๆซึ่งยังไม่รู้ประสีประสาพากันวิ่งเล่นเป็นที่ครื้นเครง ท่านพระครูมองคนเจ็บอีกครั้ง หนอนตัวโตขนาดเท่านิ้วก้อยไต่ออกมาจากผ้าห่ม ท่านนึกแปลกใจว่า คนป่วยยังไม่ทันตายแต่ทำไมมีหนอน จึงบอกให้นายบัวเฮงเลิกผ้าห่มขึ้นดู ตายจริงเฒ่าแก่ทำไมปล่อยให้หนอนขึ้นแม่อย่างนี้ล่ะ ท่านพูดเชิงตำหนิเมื่อเห็นหนอนไต่ยุเยี้ยอยู่ที่ตัวผู้ป่วย ไม่รู้มันมาได้ยังไงครับหลวงพ่อ ผมก็ช่วยกันเก็บทิ้งไปหลายตัวแล้ว ลูกชายที่เป็นครูพูด มั่งไต่มาจากแผลข้างหลัง นายโบเฮงพูดพร้อมกับจับตัวมารดาให้อยู่ในท่านอนตะแคง จริงดังที่เขาพูด แผ่นหลังบริเวณกระเบนเหน็บเป็นแผลเน่าลึกจนถึงกระดูก หมู่หนอนกำลังเจาะกินน้ำเลือดน้ำหนองกันให้ยุบยับไปหมด สภาพของคนเจ็บในเวลานี้ ไม่ต่างไปจากซากศพที่ยังมีลมหายใจ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงอยากรู้ต้นสายปลายเหตุ จึงกำหนดเห็นหนอแล้วก็ได้รู้ ได้เห็นกฎแห่งกรรมของนางกิมหงอย่างจะแจ้ง นางกิมหงสะสมบาปไว้มากตั้งแต่สาวจนแก่ กระทั่งกลายเป็นอาจินกรรม อาชีพค้าขายและออกเงินกู้ เปิดโอกาสให้นางได้สร้างกรรมชั่ว ด้วยการฉ้อโกงลูกค้าและลูกหนี้ จนสร้างความร่ำรวยให้ตัวเอง ถึงขนาดมีสมบัติพัสถานมากมาย ให้ลูกหลานมานั่งยื้อแย่งกัน ในขณะที่นางกำลังจะตาย เอาล่ะ ถ้าอยากให้คนเจ็บพูด ก็ขอให้ทุกคนออกไปจากห้องให้หมด รอให้อาตมาเรียกเสียก่อน แล้วจึงเข้ามา ท่านออกคำสั่ง ลูกหลานทำท่าลังเลนิดหนึ่ง ในที่สุดก็พากันออกไปแต่โดยดี ช่วยเรียกคนขับรถของอาตมาเข้ามาในนี้ด้วย ท่านไม่ต้องการอยู่สองต่อสองกับสตรีเพศ ในที่ลับตาคน แม้สตรีนั้นอายุมากกว่าท่าน และกำลังอยู่ในสภาพใกล้ตายก็ตาม สมชายล็อกประตูด้วย ท่านสั่งลูกศิษย์เพื่อกันคนแอบฟัง อาซิม อาตมารู้ว่าลือพูดได้ แต่ที่ลือไม่ยอมพูด เพราะโกรธที่ลูกหลานมาแย่งสมบัติกันต่อหน้าลือ ใช่ไหม ใช่แล้วหลวงพ่อ อ้วกโกกมั่ง เกียกพวกมังทุกคน คนเจ็บพูดเสียงแหบร่า หากท่านก็ได้ยินชัดเจน เพราะกำหนดฟังหนอ ซิม ถ้าลือโกรธลือเกลียดพวกเขา ลือก็จะไปไม่ดี ไหนๆก็จะไปแล้ว ทำใจให้สบาย แล้วก็จัดการอะไรต่อมิอะไรเสียให้เรียบร้อย รู้ตัวหรือเปล่าว่า ลือน่ะสะสมบาปไว้มาก อาตมาเห็นหมดแล้ว จึงอยากจะช่วยให้สติแก่ลือ อยากให้อาตมาช่วยไหม ท่านถามแม้จะรู้สึกสลดใจ หากในความสลดใจนั้นมีความเมตตาปราณีแฝงอยู่ ท่านจึงต้องช่วยเขา ไม่ว่าเขาจะเป็นคนดีหรือคนชั่วก็ตาม อยาก นางกิมหงตอบด้วยเสียงที่อยู่ในลำคอ ถ้าอยากก็ต้องขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรเสียก่อน พอจะจำได้ไหมว่า ทำเวรทำกรรมไว้กับใครเขาบ้าง ท่านถามพร้อมกับแผ่เมตตาให้ นางกิมหงรู้สึกมีกำลังขึ้น สมองที่ตื้อตันกลับปลอดโปร่ง ระลึกรู้บาปกรรมที่ทำไว้ครบถ้วน ภาพเหตุการณ์และเรื่องราวต่างๆไหลเข้ามาสู่ห้วงสำนึก เหมือนภาพยนตร์ที่เขาฉายเร็วๆให้ดู เริ่มตั้งแต่ภาพแม่หนูน้อย วัยแปดขวบ กำธนบัตรใบละร้อย มาซื้อของที่ร้านของนาง อาซิม ซื้อข้าวเหนียวสามลิตร กล้วยน้ำว้าสองหวี มะพร้าวขูดสองกิโล น้ำตาลทรายครึ่งกิโล แม่หนูอ่านรายการที่มารดาจดมาให้ นางจัดการของให้ตามรายการ และทอนเงินให้เป็นที่เรียบร้อย บังเอิญ แม่หนูหอบของไปไม่หมด จึงออกปากฝากข้าวเหนียวไว้แล้ว หิ้วของอื่นๆกลับไปบ้าน ทันทีที่เด็กหญิงออกจากร้าน นางก็คว้าถุงข้าวเหนียว มาเทกลับคืนไว้ในกระสอบ ครู่ใหญ่ๆ แม่หนูก็กลับมาทวงถาม อาซิม หนูมาเอาข้าวเหนียวที่ฝากไว้ ข้าวอะไร โอ้หมายลูกไม่เฮงมีใครมาฝาก นางปฏิเสธหน้าตาเฉย ไม่ว่าแม่หนูจะอ้อนวอนขอร้องอย่างไร นางก็บอกว่าไม่รู้ท่าเดียว เด็กหญิงเดินกลับไปบอกมารดาที่บ้าน ผู้หญิงคนนั้นมาที่ร้าน ถือไม้เรียวมาด้วย เมื่อนางบอกว่าไม่รู้เรื่องข้าวเหนียว ที่เด็กอ้างว่าฝากไว้ หญิงนั้นเข้าใจว่าลูกยักยอกเงิน จึงใช้ไม้เรียว ตีเด็กหญิงต่อหน้าต่อตานาง ตีจนลายไปทั้งตัว เสร็จแล้วจึงซื้อข้าวเหนียวสามลิตรกลับไปบ้าน เป็นข้าวเหนียวที่นางเพิ่งเทคืนกระสอบนั่นเอง ถัดจากภาพเรื่องราวของเด็กหญิง ก็เป็นภาพที่นางโกงกิโลพืชผลที่พวกชาวไร่นำมาขาย โดยใช้เท้ายันก้นเข่งไว้ขณะชั่งด้วยตราชั่งคันยาว การกระทำเช่นนั้น ทำให้นางสามารถโกงน้ำหนักพืชผลได้เข่งละประมาณ สามถึงห้า กิโลกรัม วันหนึ่งหนึ่งต้องชั่งเป็นสิบสิบเข่งก็เท่ากับนางโกงเขาวันละ สามสิบถึงห้าสิบ กิโลกรัม ต่อจากเรื่องโกงกิโลก็เป็นเรื่องโกงดอกเบี้ยลูกหนี้โดยทำหลักฐานปลอมขึ้นใช้ สารพัดสารพันที่นางช่อโกงและช่อฉน คงเป็นเพราะความชั่วร้ายของนาง จึงทำให้ถูกหนอนกินทั้งๆที่ยังไม่ทันตายไหนจะทุกเรื่องลูกหลานซึ่งบัดนี้นางได้รู้ตระหนักแล้วว่าพวกเขาไม่ได้รักไม่ได้ห่วงนาง แต่ละคนรักและห่วงตัวเองกันทั้งนั้น คิดถึงตอนนี้นางยิ่งโกรธเคืองลูกหลานมากขึ้น จึงบอกท่านพระครูด้วยความเจ็บใจว่า หลวงพ่อ อ้วยกสมบัติให้ลือทั้งหมด ลือเอาไปให้หมดเลยนะอ้วถวาย ไม่ได้หรอกซิม อาตมารับไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่ของบริสุทธิ์ ลือได้มาด้วยความทุจริต ถ้าลืออยากได้บุญ ก็แบ่งให้ลูกหลานอย่างยุติธรรมก็แล้วกัน ประเดี๋ยวพวกเขาเข้ามา ลือก็บอกเขาเสียว่าจะให้อะไรแก่ใคร อาตมาจะเป็นพยานให้ โอ้ยอยากคืนเขาคืนของที่อ้วโกงมังมา นางบอกด้วยความกลัวบาป ไม่ต้องทำอย่างนั้นก็ได้ มันยุ่งยาก เอาเถอะเดี๋ยวอาตมา จะสอนให้ขออโหสิกรรม แล้วลือจะต้องสอนลูกสอนหลานว่าให้เลิกหากินในทางทุจริต ช่วยกันทำบุญทำทาน แล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้ลือทำได้ไหมเล่า ท่านแนะแนวทาง ทำไล่อ้วทำไล่หลวงพ่อเรียกพวกมังเข้ามาอ้วจะไปเลี้ยว นางกิมหงพูดอย่างอยากจะละทิ้งสังขารนั้นเสียเร็วๆสมชายเปิดประตูเรียกพวกเขาเข้ามา ท่านสั่งคนเป็นลูกศิษย์ เมื่อคนเหล่านั้นเข้ามาในห้องก็ให้รู้สึกแปลกใจที่คนเจ็บพูดจ้อยๆ พลังเมตตาที่ท่านพระครูแผ่ให้บวกกับกำลังใจของตัวเอง ทำให้นางกิมหงลืมความทุกข์ทรมานได้ชั่วครู่ นางจัดการแบ่งสมบัติให้ลูกหลาน สั่งสอนให้เขาหากินในทางสุจริต ถ้าพวกเลือทำอย่างอ้วก็ต้องถูกหนอนกินตั้งแต่ยังไม่ตาย แล้วจะรู้ว่า มังทรมังจิกหายเลย พูดจบนางก็หลับตา ความเจ็บปวดและเหนื่อยล้ากลับคืนมาอีก นางพยายามนึกถึงดวงหน้าของท่านพระครู จนกระทั่งหมดลมหายใจเฮือกสุดท้าย แม่ อาม่า เสียงลูกหลานร้องตะเบงเซ็งแซ่ เพิ่งจะเห็นคุณค่าของคนที่จากไป ท่านพระครูต้องพูดปลอบใจอยู่หลายนาที กว่าพวกเขาจะระงับความโศกาอาดูรไว้ได้ เอาละ เขาไปดีแล้ว หมดหน้าที่ของอาตมาแล้ว จะได้ลากลับเสียที เรื่องศพก็จัดการไปตามประเพณีก็แล้วกัน ที่สำคัญคือ อย่าลืมทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้ตายด้วย เขาจะได้ไม่ต้องไปรับโทษนาน ท่านแนะนำสั่งสอนเสร็จสรรพแล้วจึงลากลับ เพราะจะต้องเข้าเมืองไปร่วมในงานฉลองพัดยศของเจ้าคณะจังหวัด ซึ่งจะเริ่มเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาตรง หลวงพ่อถ้าผมไม่เห็นกับตาเป็นไม่ยอมเชื่อเด็ดขาดว่าคนถูกหนอนขึ้นทั้งทั้งที่ยังไม่ตายนี่ขนาดเห็นกับตาก็ยังไม่อยากจะเชื่อผมฝันไปหรือเปล่าครับหลวงพ่อ นายสมชายแสดงความประหลาดใจพลางก็สัพยอกท่านไปด้วย โลกนี้มันก็เหมือนความฝันอยู่แล้วสมชายเอ้ย บางครั้งคนบางคนก็สามารถฝันได้โดยไม่ต้องหลับเช่นเธอเป็นต้น ต้นอะไรครับหลวงพ่อผมเป็นต้นอะไรต้นมะม่วงหรือต้นมะปราง ศิษย์ตั้งใจยั่วอาจารย์เพื่อคลายความเครียด ภาพคนเจ็บถูกหนอนชอนชัย ยังติดหูติดตาชวนให้คลื่นเหียนอาเจียนเป็นยิ่งนัก ไหนจะกลิ่นเหม็นคล้ายกลิ่นซากศพนั่นอีกเล่า ต้นตระกูลยวน ท่านพระครูตอบ งั้นผมก็เป็นญาติกับหลวงพี่บัวเหียวนะสิครับเพราะหลวงพี่ก็เป็นยวน ลูกศิษย์วัดไปได้เรื่อยๆ มัวพูดมากอยู่นั่นแหละ เร่งเครื่องหน่อย ประเดี๋ยวจะไม่ทันงานเขา ท่านกำชับ เหยียบสองร้อยเลยดีไหมครับ จะไปเอาที่ไหนอีกยี่สิบล่ะ ก็ที่เขาให้ไว้มันแค่ร้อยแปดสิบเท่านั้นเอง ท่านหมายถึงหน้าปัดบอกอัตราความเร็วของรถ ก็เอาที่หลวงพ่อไงครับ หลวงพ่อก็เพิ่มพลังจิตเข้ามาอีกยี่สิบ รับรองว่าไปเร็วราวกับเหาะ อย่าเพิ่งเลย ฉันยังไม่อยากตาย ยังมีภารกิจที่ต้องทำอีกมาก ถ้าเธอเบื่อชีวิตจะตายไปก่อนก็ได้ ฉันอนุญาต ผมยังไม่กล้าตายหรอกครับ เดี๋ยวไม่มีคนขับรถให้หลวงพ่อ ตายไปแล้วก็มาขับให้ได้ ดีเสียอีก จะได้ไม่ต้องพูดมาก ให้ฉันรำคาญ หยุดพูดได้แล้วนะ ฉันจะแผ่เมตตาให้พวกสัมภเวสีเขาหน่อย แล้วท่านก็นั่งหลับตานิ่งอยู่ คนที่ทำหน้าที่ขับรถจึงต้องสงบปากสงบคำลง งานฉลองพัดยศของท่านเจ้าคณะจังหวัดถูกจัดขึ้นอย่างมโหฬาร โดยการร่วมแรงร่วมใจของบรรดาศิษยานุศิษย์ ซึ่งมีทั้งครู ตำรวจ ทหาร และพ่อค้าประชาชน เมื่อไปถึงท่านพระครูจึงเข้าไปยังเต็นท์ประรำพิธี ซึ่งจัดอาสนะไว้ต้อนรับพระสงฆ์ที่มาร่วมงาน โดยเรียงตามลำดับอายุพรรษา ท่านได้นั่งติดกับหลวงตาสูงอายุรูปหนึ่ง ถัดจากท่านเป็นหลวงพ่อ ซึ่งแม้อายุจะมากกว่า หากอายุพรรษาน้อย เพราะบวชตอนอายุมากแล้ว จำนวนพระสงฆ์ที่มาร่วมในพิธีนี้ มีทั้งหมด เก้าสิบเก้า รูป นั่งเรียงราย ดูเหลืองอารามไปทั้งปรำพิธี มีเต็นท์ขนาดใหญ่ ขึงไว้กว่าสิบหลัง เพื่อให้บรรดาผู้มาร่วมงาน ได้นั่งฟังพระเจริญพระพุทธมนต์เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที พระสงฆ์เก้าสิบเก้ารูปก็จะเจริญพระพุทธมนต์ ทันใดนั้นได้เกิดลมบ้าหมูพัดกันโชกขึ้น ความแรงของลมได้หอบเต็นท์หลังที่ติดกับปรำพิธีขึ้นสูงถึงระดับยอดไม้ เสาเต็นท์ซึ่งเป็นเหล็กแท่งยาวได้หลุดออกและพุ่งเข้าใส่ท่านพระครู ถูกปากครึ่งจมูกครึ่ง เลือดแดงฉาน ท่ามกลางความตะลึงงันของพระและคฤหัสถ์ที่เห็นเหตุการณ์ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงรู้สึกเจ็บราวใจจะขาด ท่านสำรวมจิตกำหนดเจ็บหนอเจ็บหนอด้วยสติอันว่องไวที่ได้ฝึกไว้อย่างดีแล้ว ความเจ็บปวดนั้นมากมายจนท่านคิดว่า หากเป็นหลวงตา หรือหลวงพ่อที่นั่งทางเบื้องซ้ายและเบื้องขวาของท่านโดนเข้าก็คงจะต้องถึงแก่มรณภาพเป็นแน่แท้ เมื่อกำหนดเจ็บหนอเจ็บหนอกระทั่งจิตเป็นสมาธิสามารถข่มความเจ็บปวดลงบ้างแล้ว กฎแห่งกรรมก็ฉายแวบขึ้นในมโนทวาร ท่านเห็นตัวเองกำลังเก็บกวาดลานวัดพบไม้ท่อนหนึ่งวางเกะกะอยู่จึงหยิบมันเหวี่ยงไปที่ใต้ต้นปีบ โดยไม่ทันเห็นว่า มีสุนัขตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ ไม้ท่อนนั้นจึงไปถูกปากและจมูกของสุนัข เลือดไหลโสมมันดิ้นเร่าๆส่งเสียงร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด ท่านต้องต้มยาสมุนไพรกรอกปากมันอยู่หลายวัน จนมันหาย ดูเอาเถิด อุตส่าห์ฝึกสติไว้ดีแล้ว ก็ยังมีอันพลั้งเผลอจนได้ เพียงเผลอไปแค่อึดใจเดียวยังได้รับผลร้ายถึงป่านนี้ กรรมที่ทำโดยไม่ได้เจตนาก็ต้องมารับผล แล้วคนที่ก่อกรรมทำชั่วโดยเจตนานั้นเล่า เขาไม่ต้องทุกข์ทรมานกว่าท่านเป็นร้อยเท่าพันทวีละหรือ เมื่อได้สติผู้คนก็ส่งเสียงเอะอะกันขึ้น โชคยังดีที่มีหมอทหารไปร่วมในงาน เขาจึงจัดการทำแผลให้ท่านอย่างรวดเร็วด้วยความชำนิชำนาญและรู้สึกแปลกใจที่ท่านไม่ได้เป็นอะไรมาก นี่ถ้าหากเป็นคนอื่นก็คงต้องพาส่งโรงพยาบาลและรักษากันอยู่หลายวัน หลวงตากับหลวงพ่อที่นั่งข้างๆ ยังแอบกระซิบกันว่า ถ้าเป็นเราคงกลับบ้านเก่าแน่ เมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบลง บรรดาศิษยานุศิษย์ก็เฉลิมฉลองด้วยการรำกลองยาวกันเป็นที่ครื้นเครง ท่านพระครูอยากรู้ว่านายสมชายไปอยู่เสียที่ใด เพราะใกล้เวลาจะกลับแล้ว จึงต้องพึ่งเห็นหนอ ก็เห็นคนขับรถของท่าน ยืนอยู่ข้างวงกลองยาว เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงรู้สึกแปลกใจที่หนึ่งในจำนวนหญิงที่กำลังร่ายรำอยู่อย่างสนุกสนานนั้น มีลักษณะแปลกไปจากคนอื่นๆ กล่าวคือเหนือศีรษะของหล่อนมีแมลงวันหัวเขียวฝูงใหญ่กำลังบินฉวัดเฉวียนอยู่ ท่านเพ่งพิจารณาว่ามันเรื่องอะไรกัน ก็ได้เห็นกฎแห่งกรรมของหล่อนอย่างชัดเจน สตรีผู้นี้เป็นคนทุศีล ศีลห้าข้อหล่อนรักษาไว้ไม่ได้จนข้อเดียว ท่านยังตั้งข้อสังเกตอีกว่า หน้าตาหล่อนเหมือนคนใกล้ตาย จริงอยู่ แม้หล่อนจะแต่งหน้าสวยงาม นุ่งห่มสีสดใส หากก็มีสัญญาณมรณะปรากฏอยู่ แล้วหล่อนก็ล้มลงศีรษะฟาดพื้น การรำกลองยาวหยุดชะงัก พวกเขาช่วยกันอุ้มหล่อนมาวางบนเสื่อ และสิ่งอัศจรรย์ที่สุดก็ได้เกิดขึ้น หนอนตัวเท่าเม็ดข้าวสุกไต่ยั้วเยี้ยออกมาจากปาก จมูก ทวารหนักและทวารเบา ร่างของหล่อนเน่าเดี๋ยวนั้น ส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งมาถึงที่ที่ท่านนั่ง เสียงคนวิพากษ์วิจารณ์กันเซ็งแซ่ วันนี้ท่านได้เห็นคนถูกหนอนขึ้นถึงสองคน ทันทีที่ท่านพระครูขึ้นรถ นายสมชายก็พูดจ้อยๆ เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขารู้เขาเห็นนั้น ท่านก็รู้ก็เห็นเหมือนกัน แต่เป็นการรู้การเห็นที่ลึกซึ้งกว่า คือเห็นกฎแห่งกรรมของสตรีผู้นั้นด้วย หลวงพ่อผมอยากตั้งชื่อวันนี้ว่าวันหนอน หลวงพ่อเชื่อไหม พอคนที่รำกลองยาวแกหงายผึ่ง หนอนก็ขึ้นเต็มตัวเลย ได้ยินเขาว่ากันว่ายายคนนี้บาปมาก ศีลที่เขาห้ามไว้แกก็ละเมิดหมด ตั้งแต่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ มีชู้โกหก แล้วก็ขี้เหล้าเมายา ตายปุ๊บเหม็นปั๊บเลย กลิ่นเหม็นยังติดจมูกผมอยู่นี่ คนเล่าทำจมูกฟุดฟิต สมชาย ท่านพระครูเรียกชื่อลูกศิษย์ ครับผม ฝ่ายนั้นขานรับ เงียบเถอะ สิ่งที่เธอรู้น่ะ ฉันรู้หมดแล้ว แต่สิ่งที่ฉันรู้นั้น มีบางสิ่งที่เธอยังไม่รู้ เธอนี่แย่จริงๆ อ้าวหลวงพ่อ ไปไปมามาไงมาด่าผมล่ะ จะไม่ให้ด่าได้ไง แม้ มัวแต่ไปดูกลองยาว ไอ้เราจะตายกลับไม่รู้ แล้วอย่างนี้จะไม่ให้ด่าหรือ เกิดอะไรขึ้นหรือครับหลวงพ่อ ถามอย่างตกใจ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง จึงเล่าเหตุการณ์ที่ท่านถูกเสาเหล็กพุ่งใส่หน้าให้เขาฟัง พร้อมกับสรุปว่า วันนี้เธอเรียกว่าวันหนอน แต่สำหรับฉันขอเรียกวันนี้ว่า วันใช้หนี้หมา แล้วท่านก็หัวเราะหึหึ ดีแล้วล่ะครับหลวงพ่อใช้ใช้มันเสียให้หมดจะได้ไม่ต้องเกิดอีกก็หลวงพ่อบอกจะไม่เกิดอีกไม่ใช่หรือครับ ก็ว่าอย่างนั้นแหละแต่จะเป็นไปได้แค่ไหนฉันเท่านั้นที่รู้ มันก็น่าคิดนะสมชายนะ ดูเอาเถิด คนตั้งเป็นพันมันไม่เล่นงาน เฉพาะจะพุ่งมาถูกฉันคนเดียว ถูกอย่างเหมาะเหม็งเสียด้วย กลับไปนี่ผมเห็นจะต้องกินยาแอสไพรินสักห้าสิบเม็ด นายสมชายพูดอย่างคนเบื่อโลกเต็มประดา ร้อยเม็ดดีกว่าหน้า ท่านพระครูตั้งใจพูดประชด ทำไมต้องกินถึงร้อยเม็ดล่ะครับ ถามอย่างสงสัย จะได้ตายสนิทดี ไม่ต้องเสียเวลาพาส่งโรงพยาบาล แม้หลวงพ่อผมพูดเล่นหรอกนะ ถึงผมจะเบื่อโลกยังไงผมก็ยังไม่อยากตายอยากอยู่มันทั้งเบื่อเบื่อนี่แหละ ไอ้ที่ว่าไม่อยากตายไม่อยากตายน่ะ ฉันเห็นตายมาเสียนักต่อนักแล้ว ดูอย่างยายคนที่รำกลองยาวนั่นไง เธอว่าเขาอยากตายหรือเปล่า คงไม่มั้งครับแต่ก็ม่องไปแล้วแถมหนอนขึ้นทันทีเลยแม้ผมชักกลัวบาปกลัวกรรมแล้วสิครับหลวงพ่อ ไม่อยากถูกหนอนกินเหมือนผู้หญิงสองรายนั่น เขาทำท่าขยาด ดีแล้วเธออยู่ใกล้ชิดฉัน ขืนไม่กลัวบาปก็เสียชื่อหมด คนเขาจะว่าใกล้เกลือกินด่าง แต่ผมไม่อยากกินทั้งด่างทั้งเกลือละครับหลวงพ่อ คนเบื่อโลกยังมีอารมณ์ยั่วเย้า ไม่กินก็ไม่ต้องกิน เงียบกันไปพักหนึ่งคนเบื่อโลกก็เอ่ยขึ้นว่า ชีวิตคนเรานี่เอาแน่อะไรไม่ได้เลยนะครับหลวงพ่อ นึกอยากจะตายก็ตายโดยไม่มีปี่มีขลุ่ย อ๋อ ต้องมีปี่มีขลุ่ยเสียก่อนค่อยตาย ว่างั้นเถอะ แม้หลวงพ่อเนี่ยคราวนี้ผมพูดจริงๆนะครับ ผมรู้สึกว่าชีวิตคนเราเอาแน่นอนอะไรไม่ได้เลย ขนาดรำกลองยาวอยู่ดีๆแท้ๆยังตาย ก็ในเมื่อเป็นเช่นนี้เธอก็ต้องหมั่นฝึกสติเข้าไว้ ถ้าสติดีเสียอย่าง จะตายที่ไหน เมื่อไหร่ ก็ไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องไปทุกข์ร้อน สติดีในที่นี้ ไม่ได้ตรงข้ามกับสติไม่ดีที่แปลว่าบ้านะ แต่หมายถึงความรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลา ท่านจำเป็นต้องขยายความ มิฉะนั้นก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้ฝ่ายนั้นพูดพล่ามต่อไปอีก เห็นตัวอย่างวันนี้แล้ว มันทำให้ผมนึกอะไรได้อย่างหนึ่ง คือนึกถึงโคลงที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านทรงพระราชนิพนธ์ไว้ ผมจะอัญเชิญมากล่าวให้หลวงพ่อฟังนะครับ คนพูดพยายามทำเสียงที่เจ้าตัวคิดว่าไพเราะที่สุด เห็นหน้ากันเมื่อเช้า สายตาย สายอยู่สุขสบาย บ่ายม้วย บ่ายยังรื่นเริงกาย เย็นดับชีพนา เย็นอยู่หยอกลูกด้วย ค่ำม้วยดับศูนย์